สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอีกรุ่นนะครับผมนะรุ่นเอราวัณพันล้านนะครับ ที่ผมจะมารีวิวนะครับ ของเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผมนะรุ่นเอราวัณพันล้านวันนี้ผม ได้มา10รุ่นนะครับผมแกะเป็นตัวอย่าง5รุ่นนะครับเหลืออีก5รุ่นนะฮะเดี๋ยวผมยังไม่แกะเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูครับผมนะเป็นพระแบบรุ่นเนื้อนะครับผมนี่คือตัวอย่าง เหรียญนะครับผมนะที่ผมเปิดไปนะครับ ไปดูกัน เลขโค้ด382ครับ ดูความสวยของเหรียญครับ เอราวัณนะครับ ต่อคำว่ารวยนะครับ สวยครับผมบอกเลย ก็ทำมาได้สวยจริงครับสวยทุกเหรียญจริงครับ ดูเลยครับ อันนี้รายการที่ 8.60 เดี๋ยวผมดูใบรายการครับเนื้อทองทิพย์ลงยานะครับผมนะ เนื้อทองทิพย์ลงยาขอบฟ้านะครับ สวยครับมา เดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนการเปิดครับผม เปิดลุ้นกันครับ นะครับ ผู้สร้างจะทำมาแบบนี้นะครับจะซีล มาแบบมิดชิดเลยนะครับ แต่เราจะไม่รู้เนื้อนะครับว่าเนื้อเป็นอะไรข้างในนะครับ รายการนี้จะมีลุ้นเนื้อเงินอยู่2เหรียญนะครับผมไม่รู้ว่ามีไหม มาเดี๋ยวไปลุยเลยครับผมไปลุยกันเลย นะครับมาดูกันครับผมนะอีก5ลุ้นผมจะได้เนื้ออะไรนะครับ อันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาครับ มับเขาให้ เหมือนเหรียญเมื่อกี้เลยครับเหมือนเหรียญเมื่อกี้เลยครับรายการที่6 8.61 8.61ทองทิพย์ลงยาขอบเขียวนะครับ เลขโค้ด408นะครับ สวยนะครับสวยนะครับ คือเหรียญตัวจริงนะครับนี่คือเหรียญตัวจริง นะครับ เต็มองค์นะครับผมนะ เป็นทรงเสมาครับผมทรงเสมานะครับผม โอเคครับไปลุ้นอีก4ลุ้นครับผม อันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับว่าพระลุ้นเนื้อมันประมาณนี้นะครับสำหรับใครไม่เคยลุ้น นะครับหรือใครอยาก บูชานะครับเดี๋ยวผมปล่อยให้บูชาก็ได้ ราคาย่อมเยาครับหลักร้อยนะครับพระ นะครับไม่แพงนะครับไม่แพงผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับซีมาเรียบร้อยครับผม โอ้โหเนื้อเงินหรือเปล่าครับ โอ้โหสวยครับ สักครู่นะฮะ โอ้โหสวยลงยาดูลงยาสิครับ เลขโค้ดอะไรอ่ะดูยากยากครับเลขโค้ด419ครับผมเลขโค้ด419นะครับ อ๋อทองแดงอาบเงินครับ นี่เป็นทองแดงอาบเงินนะครับ สวยครับสวย โอ้โหรายการที่ 4.1 ทองแดงอาบเงินครับผม งานศิลป์ แบบสุดยอดมากครับทุกวันนี้นะครับ สวยครับสวยลงยาจีวรนะครับลงยาจีวรด้วย ไปเรียนต่อไปครับเรียนต่อไปกันเหลืออีก3รุ่น นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ก็จะประมาณนี้ครับผู้สร้างเขาจัดมาประมาณนี้ครับ แบบเปิดให้ลุ้นนะครับ จะไม่มีแบบเป็นทรงเดียวนะครับ ลังหนึ่งมันจะแล้วแต่นะแล้วแต่จะมีแบบ มีเนื้อเงินกี่เหรียญครับส่วนมากก็2เหรียญ3เหรียญนะอยู่ประมาณนี้ครับ มาดูครับเหรียญนี้เป็นยังไง โอ้โห เหรียญแรกครับลงยา โอ้โหสวยครับดู ผมว่าอาปาก้านะผมว่าอาปาก้านะครับ รายการที่ 8.11 ผมดูใบรายการสักครู่นะครับ อาปาก้าลงยาครับผมอาปาก้าลงยาครับผม โอ้โหเลขโค้ด2หลักครับ เลขโค้ด45ครับ เลขโค้ด45นะครับมาดูความสวยครับ ลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะโอ้โหเหรียญนี้มี เนื้อบนด้วยผมว่ามีเป็นพันนะครับ สวยจริงสวยจริงมาส่องใกล้ๆดูครับ ลงตัวครับ เนื้อบนด้วยนะครับอาบาก้านะครับ โอ้มาจัดไปต่อครับ สวยๆครับเนื้อนี้นะครับผมนะ ไปอย่างรวดเร็วครับเพื่อให้คลิปไม่ยาวนะครับผม อันนี้ผมมารีวิวนะครับ รุ่นเอราวัณพันล้านนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมนะ รุ่นเอราวัณพันล้านนะเป็นแบบลุ้นนะครับ ผมเปิดไปแล้ว5แล้วผมเอามาลุ้นในคลิปนะครับ อีก5ลุ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวไปนะครับ ทรงเสมาครับผม เรียนเสมาช้างสามเสียนนะครับ เอราวัณพันล้านนะครับ ปลุกเสกเดือนกันยานะครับ มาดูนะโอ้โห โอ้โหเลขโค้ดหลักเดียวครับ เลขโค้ดหลักเดียวครับโอ้โหแรงอีกแล้ว หลักการที่ 8.22 ครับ กระไหลทองครับ กระไหลทอง ชุบหน้าเงินโอ้โหมีเหรียญเดียวในลังด้วยครับ เลขโค้ด8ครับ masterpiece เหรียญนี้มีน่าจะมีพันขึ้น up แน่นอนครับผมสวยอย่างนี้โอ้โหสวยครับกระไหลทองครับหน้ากากชุบเงินครับผม โอ้ยสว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 ย สวยครับ ฉ่ำเลยครับ ต่อคำว่ารวยนะครับดูหน้าหลวงพ่อครับ ต่อคำว่ารวยนะครับ กระไหลเงินกระไหลทอง ช้างนะครับ สวยวิ้งครับ เนื้อกระไหล โอ้โหเลข8ด้วยครับพันครับพันอัพแน่นอนเหรียญนี้ โอ้โหแลแลแลครับแลเทียมเลยครับเหรียญนี้นะครับ มารุ่นสุดท้ายครับ ก็ประมาณนี้นะครับรุ่นนี้นะ ใครอยากบูชานะครับก็ ทักผมมาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมแบ่งปันให้แล้วกันครับ นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมนะ เนื้อต่อไปครับ เนื้ออะไรเป็นลุงๆครับ แต่สวยทุกเนื้อสวยทุกเนื้อนะ ดูรายการนะครับ 8.37 ครับ บอกลูกปืนผิวลงครับบอกลูกปืนผิวลงลงยานะครับ สวยไปอีกแบบครับ เลขโค้ด115 114นะครับ โอ้โหสวยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ สำหรับ รุ่นเอราวัณพันล้านนะครับสำหรับใคร ที่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับของผมของแท้ 100% แน่นอนครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับรอบต่อไปผมจะเอารุ่นไหนมารีวิวอีกนะครับติดตามชมให้ดีนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเอามา รีวิวให้ดูครับมีรุ่นอะไรบ้างนะครับผมนะ ดูครับอันนี้ปากกาลงยาเขียวนะครับใครสนใจนะครับ ทักผมมา หลักพันแน่นอนครับแต่ไม่แพงครับไม่แพงนะครับพันต้นแน่นอน โอเคครับสำหรับรอบหน้าผมจะเอารุ่นไหนมารีวิวอีกนะครับ จุดนี้จะเป็นเน้นเป็นของรุ่นหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมนะซะส่วนมากนะครับผมนะ อ่ะโอเคครับรอบนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าใครสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็ทักไปทางเพจผมแล้วกัน นะครับผมนะสำหรับรอบนี้ ลาไปก่อนครับรอบหน้าเจอ กันในรุ่นไหนติดตามฝากกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ทางเพจทาง Facebook ของผมทาง อยู่ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมนะรอบนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ดูจบ ลาไปก่อนสวัสดีครับผม